สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Chai Channel DIY นะครับกับงานซ่อมงานสร้างนะครับงาน DIY สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ จะพามาดูเครื่องขยายตัวนี้นะครับ นี่ครับยี่ห้อ นะครับเป็น เครื่องขยายเสียง ฟังในบ้านนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าอะไรมันจะเสียนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็จะมาแกะกันเลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงทลอยนะครับหม้อแปลงจ่ายไฟนะครับ แล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟ นี่เห็น ร่องรอยผิดปกติแล้วนะครับตัวนี้ นี่ฮะ สีภาคจ่ายไฟ น่าจะเป็น ไฟชุดย่อยนะครับเนี่ยมีสีตัวเล็กสองตัวนะครับ สังเกตนะครับตูดตูดจะนูนขึ้นมานะครับแตก สีตัวนี้เสียเปลี่ยนได้เลยครับ สองตัวนะครับ สีตัวนี้จะบวมนะครับ เปลี่ยนได้เลยครับเสียแน่นอน ตอนนี้เราก็จะมาวัดไฟกันนะครับ เราก็ถอดชุดภาคจ่ายไฟออกจาก power amp ชุด power amp นะครับทั้งสองข้างเลย ทีนี้เรามาเช็คไฟดูก่อน ว่าไฟ จุดนี้มีอะไรมั่งนะครับ สีนะ สีเขียวนี่เป็นไฟลบนะครับไฟลบสี่สิบโวลต์ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่เป็นไฟบวกสี่สิบโวลต์นะครับ สีเหลือง เป็น ไฟสิบสองโวลต์ไฟบวกสิบสองโวลต์นะครับ สายสีเทานี่จะเป็นกาว นะครับ เนี่ยตามลายปริ้นนะครับที่ลายปริ้นก็จะมีเขียนตำแหน่ง ทีนี้เรารู้ตำแหน่งแล้วก็มาลองวัดดูเลยนะ สายกาวนะครับตัวแท่นนี่ก็จะเป็นกาวนะครับแล้วก็เอาสายดำ เสียบที่แท่นเลยนะครับ เพราะยังไงแท่นมันก็ลงกาวอยู่แล้วนะครับ เราก็เปิด เปิดเครื่อง เช็ค ไฟบวกมีนะครับ วัดสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ก็มีนะครับ อันนี้เราจะวัดไฟลบ แล้วก็เปลี่ยนมามิเตอร์สายแดงนะครับมาเข้า กาวแล้วก็เอาสายดำมาวัดไฟลบ ไฟลบมีนะครับ คือไฟมาครบนะครับ ไฟมาครบแต่ power ไม่ดัง ทีนี้เราก็จะต้องมาดูที่เอ่อ power แผ่น power amp main amp นะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดไฟอันนี้ transistor output ผมลองถอดมาวัดดู ไม่เสียนะครับ อันนี้ผมลอยสาย input นะครับ สายสัญญาณเข้า จากภาค pre นะครับลอยออกเอาเฉพาะ power ทีนี้ผมลองแตะ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูนะครับ เนี่ยผมลองแตะ input นะครับ ปกติที่ main amp เนี่ยเราแตะ input ถ้ามัน main amp มันใช้ได้มันก็จะดังตื้อออกลำโพง แต่เวลานี้มันใช้ไม่ได้ ไม่ตื้อเลยครับนิ่งเลย แล้วก็มาลองวัดไฟนะครับ output ไม่เสีย เราก็จะมาวัดได้ เนี่ยเป็นทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆนะเป็นแถวเลย ตั้งเรียงเป็นแถวเลย ต้องไล่ ลองวัดดูก่อนนะครับ ไฟบวกมี ไฟบวกมีนะ อืม อ้าวแล้วทำไมไม่มีไฟลบ <coughs> ธรรมดาทรานซิสเตอร์มันก็จะขยายเฟสบวก ถ้าเฟสลบอันนี้มีแต่บวกอย่างเดียวเลย เดี๋ยวลองเทียบกับวงจรข้างๆดู อืมอันนี้มีไฟลบนะ อืมทำไมเป็นเงี้ย อันนี้ไฟลบเข้ามานี่นะครับเดี๋ยววัด อืมไฟลบ ไฟลบเข้ามาขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะแต่ออกมาฝั่งนี้เป็นไฟบวก ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ ลายปริ้นมันลายเดียวกันนะครับ ลายปริ้นไฟลบมาเข้าขา ขากลางของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ พอผ่านผ่านตัวนี้ลายปริ้นมันก็จะมาผ่าน R ตัวนี้ แต่ ซีกนี้เป็นไฟลบแต่ปริ้นเดียวกันนะครับแค่ผ่านทรานซิสเตอร์ปุ๊บแล้วออกมา กลับเป็นไฟบวกเฉย นะครับ ปริ้นระหว่างคอขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้น่าจะขาด เดี๋ยวผมขูดแล้วบัดกรีใหม่เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ลองดูนะครับฟันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเปิด ดูใหม่แล้วลองวัดดูใหม่ มันขาดยังไงเนี่ย เอาสายไฟต่อเลยแล้วกัน ปิ้นขาดอะไรไม่รู้ขาดตรงไหนนะครับ ใช้สายไฟเล็กๆครับตัด ต่อแทนลายปิ้น จะไปโดนขาอื่น ลองดูนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ โถ ไม่มีไฟลบมาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ไดนะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นไดตัวแรกๆตัวต้นๆ โอเค น่าจะใช้ได้ นี้เราก็เอาสาย Input จากภาคปรีนะครับ ต่อเข้าที่เดิม เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน โอเคครับ ทีนี้เราก็มาลองเสียงกันเลย ปิด เดี๋ยวลองแตะ Input ดูนะครับ อย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอาเพลงเข้าดูนะครับ
John Paul.
เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งดูนะครับ
John Paul Remix. The United Beat D J.
U B S Sound.
Beat D J. It's a smash hit.
ก็ใช้ได้นะครับ ดัง ดังสองข้าง ก็เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อย ครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม